สวัสดีทักทายจากเกาหลีใต้ค่ะมื้อนี้เราก็ยกครัวลงมาข้างล่างเลยเด้อค่ะทุกคนเพราะว่าครัวข้างบนมันแคบค่ะมันพื้นที่มันหน่อยสำหรับการสิเฮ็ดคลิปเนาะค่ะมันก็เลยจัดการยกลงมาข้างล่างทั้งหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็มีกล่องอยู่2ตัวนะคะก็ตั้ง แบบนี้โอเคแล้วค่ะดีมากๆมาเริ่มกันเลยค่ะมื้อนี้มันก็สิเฮ็ดเมนูผัดซีอิ๊วนะคะทุกคนเป็นเมนูง่ายๆค่ะ เฮ็ดกินคนเดียวเนาะค่ะ อยู่คนเดียวเฮ็ดกินคนเดียวก็ กินนิดๆหน่อยๆก็พอ เราก็จัดการใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะทุกคน ใส่ไปนิดเดียวค่ะ อันนี้กระเทียมนะคะกระเทียม กระเทียมกระเทียมมื้อนี้ก็จัดไข่ไปเลย3ฟองจุกๆไปเลยจ้า แม่ก็สิเอาวิธีการทำมาเฮ็ดให้พี่เห็นน้องนี่แหละค่ะก็บ่ได้เก่งเรื่องเฮ็ดกับข้าวดอกค่ะแต่ว่า คือแบบว่า กระเทินเฮาได้เฮ็ดกินแล้วเนาะค่ะก็เลยต้องเฮ็ดคลิปไปในตัวไปเลย ตอนนี้กระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะใส่กระเทียมลงไปค่ะทุกคนค่ะ ลืม บ่เป็นหยังค่ะรวบรัดขั้นตอนจริงๆอ่ะแม่ว่ามันสิลวกผักให้มันสุกก่อนเนาะค่ะลวกผักให้มันสุกแล้วที่นี่มันสิได้สะดวกต่อการเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้มันรวบรัดขั้นตอนไปเลยเพราะว่าลืมแล้วก็สร้างมัน <laughs> ผัดกระเทียมให้หอมนะคะเบาไฟลงนิดนึง โอเค แล้วก็ทุบไข่ลงไปเลยค่ะทุกคนมื้อนี้มันใส่ไข่3ฟองเนาะค่ะ นี่ ใส่ไข่3ฟองเพราะว่า มักกินไข่หลายๆใส่ก็อัน ผัดซีอิ๊วอ่ะ มันจะอร่อยมาก เฮ็ดกินเองเนาะค่ะบ่ต้องประหยัด <laughs> เขาบ่ได้เฮ็ดขายเขาเฮ็ดกินเอง ทุกอย่าง นี่ ใส่ไข่แล้วอุ้ยหอมมากทุกคนค่ะ หอมโพดโพบโมกแตง เพิ่มไฟก่อนนิดนึง <laughs> แต่ละคนก็อาจจะเฮ็ดบ่คือกันเนาะค่ะแต่ละคนแต่ละบ้านวิธีการเฮ็ดก็สิบ่คือกัน คือเฮาเฮ็ดแบบว่า บ่เป็นดาบปฏิไฟแม่นบ่ คือเส้นใหญ่แบบเนี้ย แหม่มแช่เย็นไว้ในตู้เย็นเนาะค่ะ มันก็เลยเป็นแบบจั่งซี้แบบแข็งๆ แต่ว่าเวลาเราเอามาปรุงมันก็สิอ่อนลงเหมือนเดิมอ่อนลงคือเก่าค่ะ เสร็จแล้ว ก็ใส่ซีอิ๊วลงไปผสมลงไปพักไว้ ไข่เริ่มจะสุกแล้ว มันก็เอาเส้นใหญ่ลงไปเลยเด้อค่ะ รวบรัดขั้นตอนไปเลยค่ะรวดเร็ว เมนูผัดซีอิ๊วต้องเฮ็ดแบบไวๆแล้วมันก็จะเอาผักลงไปเลยเพราะว่าผักมันบ่ได้ลวกไว้จริงๆอ่ะมันสิลวกมันต้องลวกผักก่อนตอนมื้อเนี่ย ลืมอุตส่าห์เตรียมน้ำมาไว้เลยเด้อค่ะทุกคนค่ะเตรียมหม้อมาไว้ลวกแล้วลืมบ่เป็นหยังใส่ลงไปเลย <laughs> ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ ป๊าดหอมค่ะ เร่งไฟแรงๆไปเลยจ้าบ่แม่นมันดับไปติทุกคน โอ้ย อยากสิบอกว่าแก๊สเดี๋ยวหมด <laughs> ขออนุญาตเปลี่ยนแก๊สก่อนค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยหนอ